หน่วยที่ 11 การเขียนโปรแกรมในโหมด Windows Form Application เนื้อหาสาระในการเขียนโปรแกรมในโหมด Windows Form Application Control ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการออกแบบโปรแกรม เมื่อเลือก control มาวางบนฟอร์ม จะทำให้ control ที่เลือกเป็น Object ของโปรแกรมที่จะพัฒนาขึ้น พื้นฐานที่มักใช้บ่อยๆ ได้แก่ ปุ่มกด Button Label ปุ่มกด Picture Box ปุ่มกด Text Box คำสั่งตรวจสอบเงื่อนไข if ซึ่งบทนี้จะกล่าวถึง control และคำสั่งข้างต้น ขั้นตอนการเขียนโปรแกรม Windows Form Application ขั้นตอนที่ 1 เลือก New Project เลือก Windows Form Application แล้วกดโอเค หน้าจอพร้อมเขียนโปรแกรม หน้าต่าง Form Design เป็นหน้าต่างที่ใช้สำหรับการออกแบบหน้าต่างหรือหน้าตาของแอปพลิเคชัน โดยการลาก control ต่างๆ จาก Toolbox มาวางบนฟอร์ม ปุ่มกด Button ใช้สำหรับคลิกเพื่อเลือกการทำงานบางอย่าง Label ใช้สำหรับแสดงข้อความ Picture Box ใช้สำหรับแสดงภาพ Text Box ใช้สำหรับรับและแสดงข้อมูลจากคีย์บอร์ด